สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวณีชูจันทร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวชวิมล ณัฐิกรค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชา เมธาศักดิ์ค่ะ
การทดลองที่ 4 นะคะ ชื่อแลบว่า Level Measurement Smart Differential Pressure Transmitter หรือว่าคือการวัดระดับของเหลวจาก Transmitter วัดความดันต่างอัจฉริยะค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ 1. Yokogawa EJA 110 Smart DP Transmitter 2. Yokogawa BT 200 Brain Terminal 3. DMM 4. สกรู 5. ไขควง และ 6. Banana Jack บวก Lucky และ 24 โวลต์ DC Power Supply ค่ะ
ก่อนเริ่มทำการทดลองนะคะ เราต้องคำนวณ Delta P มาก่อน และหมุนเปิดไล่อากาศด้านล่างของ transmitter ด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มต่อวงจรตาม Direction Lab ของการทดลองที่ 3 ค่ะ เราจะต่อวงจรเข้ากับตู้เครื่อง Process Simulation Unit ต่อเข้ากับ DMM แล้วก็ BT 200 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปิดเครื่องตรงที่ AC Power Supply 220 โวลต์นะคะ โดยที่เราจะดันสวิตช์ขึ้น 3 ตัว แล้วไปเปิด on นะคะที่ Water Pump Control ค่ะ แล้วก็เช็คว่า DC Power Supply 24 โวลต์นะคะ ของเราอยู่ที่ number ไหน แล้วก็ไปเปิดสวิตช์ที่ number นั้นๆ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเปิดวาล์วน้ำนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของตู้ค่ะ หลังจากที่เราเปิดวาล์วน้ำแล้วนะคะ น้ำก็จะ feed เข้ามาที่แท้ง ให้เราปรับระดับน้ำตามค่าที่เราจะวัดได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือวาล์วที่เอาไว้คอยควบคุมระดับน้ำค่ะ ถ้าตั้งคือปิด ถ้านอนคือเปิด หลังจากที่เราปรับระดับน้ำในแท้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเซตค่าที่ BT 200 ค่ะ ตรงนี้นะคะ คือการเซตค่า transmitter อีกวิธีหนึ่ง โดยการใช้สกรูหมุนได้จากด้านข้าง transmitter ที่อยู่ด้านขวามือของเราค่ะ ตรงนี้นะคะ คือการลดระดับน้ำตามค่าที่เราต้องการจะวัด แล้วอ่านค่า Delta P ได้จาก transmitter และค่าสัญญาณมาตรฐานจาก DMM จากนั้นให้บันทึกผลลงตารางการทดลองค่ะ หลังจากที่ calibrate เสร็จแล้วนะคะ ให้กดรับค่าที่ transmitter ตามคลิปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเริ่มทำการทดลองในขั้นตอนที่ 6 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการสอบเทียบแบบ wet length โดยตั้งค่า 71 ให้เป็น 0 นะคะ แล้วใส่ค่า URV LRV ตามที่เราได้คำนวณไว้ก่อนเริ่มทำการทดลองใน wet length ค่ะ ตรงนี้นะคะเราทำการเสียบสาย pressure เข้ากับเครื่องค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราทำการหมุนปรับค่า pressure นะคะ ให้ได้ตามที่เราคำนวณไว้ค่ะ
วิธีการคำนวณแลบนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการคำนวณทั้งสองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบ Dry Leg แล้วก็แบบ Wet Leg ค่ะ โดยวิธีการคำนวณแบบ Dry Leg นะคะ เราจะคำนวณ Delta P ที่ LRV แล้วก็ URV ค่ะ วิธีการคำนวณนะคะ หา pH แล้วก็ PL ค่ะ pH เท่ากับ rho GH บวก PATM ที่บวก PATM เนื่องจากว่าระบบของเรานะคะ เป็นระบบที่เปิดสู่บรรยากาศค่ะ จึงบวก PATM ส่วน PL นะคะ จะเท่ากับ PATM เนื่องจากว่าขาด้าน L ของเรานะคะ เปิดสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ จึงเท่ากับ PATM ค่ะ แล้วก็นำค่า pH แล้วก็ PL นะคะ มาลบกันเพื่อหา Delta P ของ LRV แล้วก็ URV ค่ะ โดยความสูงนะคะ หรือค่า h นะคะ ของ LRV นะคะ จะอยู่จุดที่ต่ำสุดค่ะ ส่วน h ของ URV นะคะ ก็คือจุดที่สูงที่สุดค่ะ วิธีการคำนวณแบบที่ 2 นะคะ ก็คือแบบ wet leg ค่ะ โดยแบบ wet leg เนี่ย เราจะหา Delta P ที่ LRV แล้วก็ URV เหมือนกันค่ะ ส่วนวิธีการหา ก็คือเราจะหา pH แล้วก็ PL ค่ะ การหา pH นะคะ ก็คือ pH เท่ากับ rho GH บวก PATM ค่ะ ในเอกสารที่เราแนบไปในสไลด์นะคะ เป็น px แต่ระบบจริงๆของเรานั้นเป็นระบบเปิดสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ px จึงเปลี่ยนเป็น PATM แล้วก็ PL เท่ากับ rho GH บวก px px ณ ที่นี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น PATM เนื่องจากระบบของเรานั้นเปิดสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ แล้วก็นำ pH แล้วก็ PL นะคะมาลบกัน จึงได้ค่า delta P ของ LRV แล้วก็ URV ออกมาค่ะ
แบบ wet leg นะคะ ในอุตสาหกรรมเนี่ย เขาจะเติมน้ำที่ขาด้าน L นะคะ แต่ว่าใน lab ของเราเนี่ยไม่สามารถเติมน้ำที่ขาด้าน L ได้ เราจึงใส่ลมแทนน้ำค่ะ
ความแตกต่างระหว่าง Dry Leg และ Wet Leg ก็คือแบบ Dry Leg นะคะ ขาด้าน L นั้นจะไม่มีน้ำหรือว่าลมอยู่ในขาด้าน L เลยค่ะ แต่ว่าแบบ Wet Leg นั้นจะมีน้ำหรือว่าลมอยู่ที่ขาด้าน L ค่ะ
ตารางแรกหลังจากตั้งค่า length หน่วยเสร็จ เอาระดับน้ำเข้าได้เลยค่ะ ตารางแรกจะไม่มีการ calibrate ใด ๆ เลยค่ะ ตารางที่ 2 โดยเราจะมาทำการ calibrate ที่ BT 200 โดยใช้โหมด ADJ จากนั้นเข้าโหมด J ตั้งค่าตามที่คำนวณไว้ โดยทุกครั้งที่เปลี่ยนตารางการทดลองต้องปรับ J11 เป็น 0 เสมอ เติมระดับน้ำ 0% รอให้นิ่ง ทำการปรับ 0 ที่ระดับน้ำที่ 50% จากนั้นกด Enter Enter F4 จากนั้นเติมระดับน้ำตามเลเวลและอ่านค่าได้เลยค่ะ ตารางที่ 3 เราจะมาทำการ calibrate ที่ BT 200 เข้าโหมด J ตั้งค่า J11 ให้เป็น 0 เติมน้ำที่ระดับ 0 รอให้น้ำนิ่ง ทำการปรับ 0 ที่ระดับน้ำที่ 25% จากนั้นกด Enter Enter F4 จากนั้นใช้สกรูหมุนน็อตจนได้ค่า Output ที่ 8 มิลลิแอมป์ บันทึกผลลงในตาราง ตารางที่ 4 การสอบเทียบแบบเปียกโดยใช้ BT 200 ทำการ calibrate ที่ BT 200 จากนั้นเข้าโหมด J เซตค่าให้เท่ากับ 0 ทำการปรับช่วงอยู่ที่ 0% ถึง 80% จากนั้นกด F2 ไปที่โหมด H ปรับระดับน้ำไปที่ 0% เลือกโหมด H10 เซต LRV ที่ระดับน้ำ 0% จากนั้นกด Enter แล้วกด F4 จากนั้นปรับระดับน้ำไปที่ 80% เลือกโหมดที่ H11 เซต URV ที่ระดับน้ำ 80% จากนั้นกด Enter แล้วกด F4 พอหลังจากเซตค่าเรียบร้อยแล้ว เติมระดับน้ำตามตาราง และอ่านค่า Measure Level Transmitter Output แล้วบันทึกลงในผลการทดลองค่ะ ตารางที่ 5 การสอบเทียบแบบเปียกโดยใช้ BT 200 ทำการ calibrate ที่ BT 200 โดยเข้าโหมด J เซตค่าให้เท่ากับ 0 เลือกโหมด H10 เซต LRV ที่ระดับน้ำที่ 20% จากนั้นกด Enter แล้วกด F4 ทำการปรับช่วง 20% ถึง 80% จากนั้นกด F2 ไปที่โหมด H ปรับระดับน้ำไปที่ 20% จากนั้นปรับระดับน้ำไปที่ 80% เลือกโหมด H11 เซต URV ที่ระดับน้ำ 80% จากนั้นกด Enter แล้วกด F4 พอหลังจากเซตค่าเรียบร้อยแล้ว เติมระดับน้ำตามตาราง และอ่านค่า Measure Level Transmitter Output แล้วบันทึกผลในตารางการทดลองค่ะ ตารางที่ 6 การทำแบบ wet range ทำเหมือนตารางที่ 1 เลยค่ะ แต่จะมีการต่อเอาความดันเข้าถังเพิ่ม เมื่อต่อแล้วให้ปรับความดันเกจไปที่ 8 กิโลปาสคาลค่ะ